สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นวัตถุมงคลเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับผมของหลวงปู่ศรีมหาวีโรวัดป่ากุงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมนี่ฮะ หลวงปู่ศรีนี่ก็ถือว่าเป็นพระในปฏิปทาของ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผมเป็นศิษย์ในยุคเริ่มต้นนะครับผมในยุคแรกๆเลยนะครับผมของหลวงปู่มั่นนะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ลักษณะรูปพรรณของมงคลที่ระลึกเหรียญหล่อรุ่นแรกของหลวงปู่ศรีมหาวีโรปีพ.ศ. 2537 นะครับผมก็จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับผมขนาด ความกว้างของเหรียญนี่2เซนติเมตรนะครับผมส่วนสูงจากขอบด้านล่างถึงขอบด้านบนเนี่ยครับ3เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็จะเป็นรูปของหลวงปู่ศรีในลักษณะผินข้างเล็กน้อยนะครับผมครึ่งองค์นะครับขอบเหรียญยกขอบสูงนะครับผมขอบชั้นในเป็นเม็ดไข่ปลานะครับผมหรือประคำรอบนะครับผม นี่ฮะ เหรียญสร้างได้ค่อนข้างจะสวยงามนะครับผมถือได้ว่าเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัวหนังสือ ที่เป็นฟอนต์ลายมือของหลวงปู่เองเลยนะครับผมเขียนพระศรีมหาวีโรนะครับผมลงระบุวันที่ 7 มกราคม ปีพ.ศ. 2537 นะครับผม พื้นเรียบนะครับผมตัวหนังสือเป็นลักษณะตัวหนังสือจมนะครับผม ขอบด้านข้างนะครับผมเรียบนะครับผมในลักษณะของเหรียญหล่อเลยนะครับผม ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ ปีการสร้างอาจจะไม่ลึกมากนะครับผมแต่ ถือได้ว่าหายากนะครับผมแล้วก็เป็นที่ต้องการของลูกศิษย์ลูกหานะครับผมวัตถุมงคลของหลวงปู่นี่ ลูกศิษย์ลูกหาเคยขออนุญาตหลวงปู่ในการจัดสร้างนะครับมานานมากนะครับผมแต่ว่าหลวงปู่ก็ไม่ได้อนุญาตให้มีการจัดสร้างเลยนะครับผมพอมาอนุญาตก็ให้ เป็นเหรียญพระพุทธนะครับผมในเหรียญรุ่นแรกของ หลวงปู่ศรีนะครับผมก็เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากนะครับผมในรุ่นถัดมานี่ก็ถือได้ว่า อยู่ในช่วงปลายของอายุของหลวงปู่แล้วนะครับผมก็เป็นที่นิยมนะครับผมถึงแม้จะเป็นเหรียญหรือวัตถุมงคลใดๆนะครับผมของหลวงปู่อาจจะเป็นพระศิวลีนะครับผมเป็น วัตถุมงคลในรูปแบบต่างๆนะครับผมก็ล้วนแล้วแต่เป็นที่นิยมนะครับผม นี่ฮะถือได้ว่า เป็นเหรียญที่หายากเหรียญหนึ่งนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นใหม่ก็จริงนะครับผมแต่ว่าลูกศิษย์นี่เล่นกันแพงมากนะครับผม นี่ฮะเหรียญหล่อก็อาจจะมีลักษณะ บางส่วน อาจจะไม่เหมือนกันแบบเป๊ะๆซะทีเดียวนะครับผมอาจจะมีตำหนิที่แตกต่างกันออกไปบ้างนะครับผมแต่ว่าต้องมองในลักษณะของภาพโดยรวมนะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะครับผม นี่ฮะอย่างองค์นี้นะครับผมเม็ดประคำนี่ อาจจะมีหลุดไปบ้างนะครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับผมจะต้องติดชัดเจนนะครับผมเป็นเม็ดต่อเม็ดนะครับผมขอบนี้จะต้อง ยกอย่างสวยงามนะครับผม ขอบ นี่ฮะ ด้านข้างเหรียญนี่ก็ ต้องตั้งตรงนะครับผมเห็นไหมฮะต้องตั้งตรงนะครับผมไม่ยุบ ไม่แอ่นเป็นแอ่งนะครับผมจะต้อง เนื้อจะต้องเต็มนะครับผมอาจจะมีรูพรุนบ้างนะครับผมรูพรุนบ้างเต็มบ้างนะครับผมตามลักษณะธรรมชาติของการหล่อนะครับผม จะไม่ใช่ เรียบหรือว่ามีเส้นสายฝนในแบบเหรียญปั๊มนะครับผมหรือว่าขอบด้านข้างจะมีลักษณะมองให้เห็นเป็นตัวตัดอย่างนั้นไม่ใช่นะครับผมอันนั้นเป็นธรรมชาติของ เหรียญปั๊มนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อนะครับ เพื่อนๆพี่ๆที่ชมคลิปผมอยู่ในขณะนี้นะครับผมถ้า ไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปนะครับผมอย่างที่กราบเรียนแล้วนะครับผมก็อยากจะให้ ช่วย กดไลค์นะครับผมแล้วก็ กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมไว้มีวัตถุมงคลในรูปแบบอื่นๆของหลวงปู่ศรีก็จะนำมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะครับผมหรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใดนะครับโดยมากแล้วโอ๋บ้านสวนก็จะนำเสนอโดยรวมๆนะครับผมก็มีเน้นเฉพาะเหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายพระกรรมฐานหลวงปู่มั่นเนี่ยจะเน้นเป็นพิเศษนะครับผมแต่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายอื่นๆก็มีนำเสนอเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็จะมี ในบางเทปนะครับผมที่มีการออกนอกสถานที่ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ